สวัสดีพ่อแม่อีกรอบเนาะ อินปันสุริยะก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้พี่น้อง อบไก่เนี่ย อบไก่เป็นโตพี่น้อง อบไก่เป็นโต นึ่งไก่อบไก่อันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งไก่อบไก่เป็นโต กินข้าวเช้าๆ เด้อกับอินปันสุริยะเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ข้าวเหนียวอยู่นี่พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก่อนสิลงมือกะฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง มาเลยครับ มาเด้อพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว กินข้าวนำอินปันสุริยะเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อบไก่เช้าๆ เนี่ย มา มา อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้กินนำกันเด้อพี่น้อง สองฝั่งโขงเฮา คำแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง โอ้ เนื้อขาวผ่องพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผักกับเฮาก็มีผักหอมพี่น้อง แซ่บ
ไปเตะตั้งเขาลงชำนี้เด้อ
ไก่ ไก่เป็นโต มันตาย อบไก่มัน กินบ่
เอาของข่อยมันเป็น
น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำพริกกะปิ เด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่กินข้าวนำกัน อยู่ไสก็ได้ ອັນນີ້ນ້ຳຕົ້ມພີ່ນ້ອງ ສົດ ແຊບ. ໄກ່ໜຽວພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນເລີຍ ມາເຮີ້ຍ
ຜັກ
ເຂົ້ານຳກັນ. ຍັງຂາໄກ່ບໍ່ນີ້?
ຄືນັ້ນບໍ່ໄດ້ວະ.
ນ້ອງ
ໝູຫຼາຍ ໂອ້ ຄົນຕ່າງໝູກິນ
ແຊບພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເຮີ້ຍ ເຂົາວ່າມັນຫຍັງ ອັນນີ້ມັນເປັນຫຍັງ ອ່ານດູ.
ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈຄລິບໃໝ່ໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂາໄກ່ພີ່ນ້ອງ.